เสียงอ่านหนังสือธรรมะ พระโอวาทธรรมน้ำเอกห้าสิบสี่ข้อ พระโพธิสัตว์แห่งทะเลทักษิณ หนึ่ง ยุ่งอย่างมีความสุข เหนื่อยอย่างปิติยินดี สอง ยุ่งแต่ไม่วุ่นวาย เหนื่อยแต่ไม่ล้า สาม ธรรมกิจควรรีบเร่งแต่อย่ารีบร้อน กายใจควรผ่อนคลายไม่เคร่งเครียด ไม่ว่าอยู่ที่ใดก็สบายใจ สละอุทิศตามเหตุปัจจัย สี่ อำนวยความสะดวกแก่ผู้อื่นเท่ากับอำนวยความสะดวกแก่ตนเอง ซึ่งเป็นการหว่านเนื้อนาบุญ ห้า จิตใจอบอุ้มอภัยต้องใหญ่ อัตตาตัวตนต้องเล็ก ทำการใดจึงจะลดอุปสรรคลงได้ หก สิ่งที่จำเป็นนั้นมีไม่มากนัก สิ่งที่อยากได้กลับมีมากเกินไป ยึดมั่นถือมั่นคือทะเลทุกข์ เจ็ด จิตใจผันตามสภาพแวดล้อมคือปุถุชน สภาพแวดล้อมผันตามจิตใจคืออริยปราชญ์ แปด ทุกขณะเวลาควรมีจิตสำนึกคุณ อาศัยกำลังใจ กำลังกาย กำลังทรัพย์ บริจาคทานด้วยความปิติยินดี เก้า ผู้ที่แบกรับงานหนักเหนื่อย ก็ต้องอดทนต่อคำบ่นว่าขัดเคือง ผู้ที่แบกรับงานการกิจ ก็ต้องประสบกับการวิพากษ์วิจารณ์ภายใต้คำบ่นว่าขัดเคือง ต้องมีความเมตตาและความอดทน ภายในการวิพากษ์วิจารณ์ย่อมแฝงสิ่งล้ำค่าดั่งทองและหยก สิบ เมื่อวางลงได้จึงจะยกขึ้นได้ จะยกขึ้นจะวางลงเป็นได้ดั่งใจ เช่นนี้ชีวิตจึงอิสระเสรี สิบเอ็ด ในการดำเนินชีวิตลองเรียนรู้ความคิดที่ว่ามีได้ก็ดีกับไม่มีก็ไม่เป็นไรดูจึงสามารถผันทุกข์ให้เป็นสุขได้ สิบสอง พิจารณาระดับความสำคัญจะทำอะไรหรือครอบครองสิ่งใด อยากจะมี ควรจะมี สามารถมี จำต้องมี สิบสาม รู้ข้อบกพร่องของตนเองได้ยิ่งมาก ก็จะยิ่งก้าวหน้าได้ไว ความเชื่อมั่นต่อตนเองก็จะยิ่งมั่นคง สิบสี่ มีเพียงเผชิญสภาพที่ทุกข์ยากลำบากเท่านั้น จึงจะมีจิตใจที่ภาคเพียรบากบั่นได้ สิบห้า ก่อนคำพูดจะหลุดออกจากปาก ควรคิดให้ดีเสียก่อน ไม่ใช่ไม่พูดไม่จา แต่จำเป็นต้องถนอมคำพูดสำรวมวาจา สิบหก สิ่งที่ควรจะได้ถึงจะเอา สิ่งที่ไม่ควรจะได้หรือสิ่งที่ไม่สามารถจะได้ก็อย่าเอาเด็ดขาด สิบเจ็ด วิพากษ์วิจารณ์ให้น้อยลง สรรเสริญชมเชยให้มากขึ้น เป็นวิธีที่ดีในการหลีกเลี่ยงการสร้างวจีกรรม สิบแปด สามขั้นตอนสู่ความสำเร็จ คล้อยตามเหตุปัจจัย จับฉวยเหตุปัจจัย สร้างเสริมเหตุปัจจัย สิบเก้า ใช้ปัญญาญาณอันแยบยล แก้ไขทัศนคติ ที่เอนเอียงในการทุกเมื่อ ใช้จิตเมตตากรุณาให้ความสะดวกแก่ผู้อื่นในที่ทุกสถาน ยี่สิบ เมื่อมีเหตุปัจจัยพร้อมสรรพก็ควรจับฉวยไว้ แต่เมื่อไม่มีเหตุปัจจัยก็ต้องสรรสร้างขึ้น หากวาระโอกาสยังมาไม่ถึงก็อย่าได้ดึงดัน ยี่สิบเอ็ด ความหมายแท้จริงของชีวิตคือ รับผลกรรมอดีต ลุปณิธานเดิม ตั้งปณิธานใหม่ ยี่สิบสอง ความหมายของชีวิตคือ เพื่อให้บริการคุณค่าของชีวิตคือ เพื่อสละอุทิศ ยี่สิบสาม เมื่อควรวางมือก็พึงวางมือเถิด หากควรผ่อนปลนก็จงผ่อนปลนเถิด นี่คือภักดีอภัยและความเห็นอกเห็นใจ ยี่สิบสี่ เมื่อเผชิญเรื่องที่ยุ่งเหยิงซับซ้อนจงใช้ปัญญานำพากรุณาไปแก้ไขปัญหาข้อยุ่งยาก จงใช้จิตเมตตาปฏิบัติต่อผู้อื่น ไม่คิดถึงส่วนได้ส่วนเสียของตนเอง ความกลัดกลุ้มกังวลก็จะน้อยลง ยี่สิบห้า จิตเมตตากรุณายิ่งมีปัญญาญาณยิ่งสูงผลสำเร็จยิ่งมาก ยี่สิบหก อดีตดับสูญไปแล้วดั่งมายา อนาคตยังเป็นเพียงแค่ความฝัน จับฉวยปัจจุบันไว้สำคัญที่สุด ยี่สิบเจ็ด ปัญญาญาณไม่ใช่ความรู้ความเข้าใจ ไม่ใช่การศึกษาเรียนรู้ ไม่ใช่การคิดวิเคราะห์ แต่ข้ามพ้นความยึดมั่นถือมั่น ในการเอาตนเองเป็นศูนย์กลาง ยี่สิบแปด ชีวิตด้านบวกอ่อนน้อมถ่อมตน เต็มเปี่ยม ยิ่งอัตตาตัวตนใหญ่ ยิ่งไม่สงบสุข ยี่สิบเก้า รู้จักพอ รู้จักหยุด ผู้รู้จักพอไม่อัปยศอดสู ผู้รู้จักหยุด ไม่มีอันตราย ยิ่งต่อยอดไปได้ไกล สามสิบ พื้นฐานการปฏิบัติมากมาย ขันติคือความดีงาม การปฏิบัติมากมายในปารมิตาหก ขันติสำคัญเป็นอย่างแรก อดทนอดกลั้นได้ ความชั่วร้ายมากมายก็สลายดับสิ้น ย้อนตรวจสอบตนได้ เคราะห์ภัยก็ไม่ถึงตัว หากอดทนอดกลั้นต่อความโกรธเคืองเล็กน้อยได้ จึงสำเร็จซึ่งการใหญ่ได้ สามสิบเอ็ด ไม่ว่าเรื่องใดก็ตามต้องแบกรับและยังต้องสลัดทิ้ง ไม่แบกรับก็ไม่สามารถเป็นบุคลากรยิ่งใหญ่ที่ผ่านโลกมาได้ ไม่สลัดทิ้งก็ยากที่จะมีความมุ่งมั่นที่จะออกจากโลกได้ สามสิบสอง คันธนูที่แข็งสายมักขาดผึง คนที่แข็งกร้าวเคราะห์ภัยย่อมตามติด กัลยาณชนยิ่งใหญ่ด้วยคุณธรรม อบอุ้มทำตนดั่งโง่เขลา ผู้ที่อ่อนน้อมถ่อมตนคนอื่นยิ่งสยบเลื่อมใส ผู้ที่คุยโวโอ้อวดคนอื่นย่อมคลางแคลงสงสัย สามสิบสาม บุคลากรผู้ปฏิบัติธรรมที่ดีเลิศ คือทรัพยากรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของอาณาจักรธรรม มีคุณธรรมมีความสามารถ มีกำลังเพียงพอและมีศักยภาพที่จะสำแดง สามสิบสี่ คุณสมบัติภายในของผู้บำเพ็ญธรรม มีบุคลิกภาพสุขุมงดงามอย่างลึกซึ้ง อีกทั้งแสดงออกด้วยความสนิทสนมเป็นกันเอง สามสิบห้า นำพาผู้คนด้วยใจลึกซึ้งดั่งฌาน เข้าสู่ความเลอะเลือน ออกจากความฉลาด ไม่โง่เขลา ไม่หนวกบอดก็ยากจะเป็นนายได้ ชีวิตยากนักที่จะเลอะเลือน สามสิบหก ผู้ถ่อมตนมักเป็นสุขว่ามีเหลือเฟือ ผู้ยากไร้มักกลัดกลุ้มว่ามีไม่พอ สามสิบเจ็ด ร้อนรนจึงมีข้อผิดพลาด พร่ำบ่นจึงไร้ซึ่งปัญญา อย่าได้มากวาจาเมื่อปิติสุขล้น อย่าได้ง่ายในงานเมื่ออิ่มอกอิ่มใจ สามสิบแปด เวไนยสัตว์ยินดีปรีดา พุทธะก็ยินดีปรีดา หากพุทธะยินดีปรีดา เวไนยสัตว์ก็ยิ่งยินดีปรีดาขึ้นไปอีก สามสิบเก้า กุศลจิตรวมกันพลังยิ่งแรงกล้า ให้ความงดงามคงไว้ในช่วงเวลานี้ สี่สิบ หากไม่ใช่ครอบครัวเดียวกันก็ไม่ได้เข้าสู่ประตูเดียวกัน เมื่อเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วก็ไม่มีคนนอก ยิ่งเป็นคนกันเอง ยิ่งต้องเรียนรู้การยอมเสียเปรียบ ยิ่งต้องเห็นอกเห็นใจและรับผิดชอบต่อหน้าที่ เมื่อทำมากกว่าผู้อื่นจึงจะสำแดงออกซึ่งแบบอย่างที่ดีได้ สี่สิบเอ็ด เมื่อมีภาวะฝืนขัดที่ทรงพลังมากมากล้ำกลาย พึงคิดว่าสาเหตุที่เกิดขึ้นก่อนแล้วจึงคิดหาวิธีแก้ไข น้ำกระเพื่อมย่อมฝืนทวนกระแส ไฟกระพือย่อมลุกลามร้ายกาจ คนตื่นตูมย่อมทำเรื่องวุ่นวาย สี่สิบสอง อยู่กับทุรชนคนทราม ถือเป็นโอกาสให้เจริญคุณธรรม ยิ่งถูกลบหลู่เหยียดหยามมาก ความมุ่งมั่นของฉันยิ่งแกร่ง ได้มาลายหนี้บาปเวรกรรม ก็ไม่มีอะไรของฉันที่เสียหาย หากไม่ได้พบเจอทุรชนคนทรามก็ยากที่จะวัดระดับใจคน สี่สิบสาม เอาข้อดีข้อเด่นของผู้อื่นนำมาใช้ อภัยโอบอุ้มข้อเสียข้อด้อยของผู้อื่น เพื่องานใหญ่ต้องขจัดใจที่คิดเล็กคิดน้อย ปกครองด้วยเมตตากระจ่างธรรมท่องแท้ เสมือนดั่งคัมภีร์แท้จริง สี่สิบสี่ นิ้วก็มีส่วนที่ยาว ฟุตก็มีส่วนที่สั้น ใช้ให้เหมาะสมตามความสามารถ อ่อนน้อมถ่อมใจสามารถรับมือได้ทุกเรื่องราว สี่สิบห้า เกิดแก่เจ็บตายเป็นกฎแห่งธรรมชาติของชีวิต ใครก็ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ สี่สิบหก ทุกภพทุกชาติสร้างกรรมไม่หยุดหย่อน เจ้ากรรมนายเวรนับวันยิ่งมายิ่งมาก บัญชีกรรมที่สั่งสมล้วนหนีไม่พ้น ล้วนเกิดจากใจคนที่กระทำร่วมกัน พึงสำรวมระวังด้วยศรัทธาจริงใจ สี่สิบเจ็ด บทละครชีวิตล้วนมาจากตนเองสร้างไว้ในอดีต จึงต้องยอมรับด้วยความยินดีปรีดา ใช้ใจปกติเผชิญหน้าทุกขณะเวลา อย่าได้ตัดพ้อกล่าวโทษ เมื่อประตูใจเปิด ชะตาชีวิตก็พลิกผัน สี่สิบแปด การสำนึกขอขมาบาปต้องออกมาจากศรัทธาจริงใจ จึงจะสามารถถอนรากอวิชชา ขจัดอารมณ์กลัดกลุ้มและความทุกข์กังวลได้ สี่สิบเก้า บำเพ็ญปฏิบัติก็คือแก้ไขนิสัยความเคยชินที่ไม่ดี เมื่อนิสัยความเคยชินที่ไม่ดีขจัดไปได้ ก็จะสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างสุขใจไร้กังวล และอิสระเสรี ห้าสิบ เมื่อตัณหาเกิดใจก็คิดเห็นแก่ได้ ได้มาก็สุข เสียไปก็ทุกข์ ระหว่างได้มากับเสียไปก่อกรรมมากมาย หยุดดิ้นรนไขว่คว้าข้ามพ้นความเห็นแก่ตัวให้ได้ ห้าสิบเอ็ด ในใจมีพุทธะ ในการปฏิบัติมีวิธี ในวิธีมีธรรมะ พิจารณาเห็นแจ้งในลักแท้ มอบเมตตารักแด่มวลเวไนย ห้าสิบสอง ให้มหาธรรมนำพาข่าวดีแพร่ไป ผู้บำเพ็ญธรรมไม่ว่าไปที่ใด ทุกย่ำก้าว หลงเหลือไว้ซึ่งร่องรอยของความอบอุ่นประทับใจ เพศภัยถอยห่างใจคนก็สงบสุข ห้าสิบสาม จิตมหาเมตตาปูทาง จิตมหากรุณาสร้างสะพาน จิตมหาปัญญาชักนำพา จิตมหายานมั่นคงสมดุล จิตมหาการุณกำซาบเวไนย จิตมหามโนธรรมไร้เห็นแก่ตัว จิตมหาปณิธานอดทนอดกลั้น จิตมหาดำเนินยืนหยัดตลอดไป ห้าสิบสี่ เมื่อพรหมวิหารสี่ใหญ่กว่าแรงกรรม ก็จะสามารถแปลเปลี่ยนเพศภัยให้เป็นสันติ จิตเมตตาสามารถกำราบภูตผีปีศาจทั้งปวงได้ จิตกรุณาสามารถหลีกไกลจากสิ่งชั่วร้ายทั้งปวงได้ จิตมุทิตาสามารถวอนขอให้ปณิธานสมดังใจหวังได้ จิตอุเบกขาสามารถกำจายสิริมงคลทั้งปวงได้กว้างขวาง